สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงรหัสพนักงาน ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถฟอร์ดนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โทรหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนเพื่อ add ไลน์คุยกันได้เลยนะคะ รุ่นที่หญิงจะนำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ จะเป็น Ford Ranger ค่ะ รุ่นนี้จะเป็น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ จะเป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายของเขา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่เลยนะคะ ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวโปรโมชั่น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่รวมชุดแต่งของคันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เทอร์โบเดี่ยว กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาค่ะ เดี๋ยวพาชมกันว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี แบบ Reflector นะคะ รุ่นนี้มีไฟวิ่งกลางวันมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ หญิงมีติดอะคริลิกตรงฝากระโปรงนะคะ เขียนคำว่า Ranger ก็เบิกจากศูนย์ให้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นของศูนย์แท้นะ แล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะ วันนี้เราใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ มีเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า Victor อันนี้จะเป็นทรงมาเฟียเลยนะคะ สีของเขาสีดำเงานะคะ เป็นซี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะคะ แดงน้ำเงินฟ้าสามารถเลือกได้นะสติกเกอร์หรือเราจะไม่ติดก็ได้นะคะ ไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวนะคะ มีติดตั้งให้แล้วก็มีโลโก้เป็นของตัวม้ามัสแตงสีโครเมียมนะคะ ติดเพิ่มให้ด้วยนะคะ ด้านข้างของกระจังนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ รูปตัว U แบบนี้เลยนะคะ เลือกใช้เป็นไฟสีฟ้านะคะ ในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าก็ใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ เลือกใช้วันนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เราจะคุมโทน คันนี้รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ยังมีไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานด้วยนะคะ ด้านข้างตัวรถก็จะมีตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เพิ่มเติมเป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าของ Victor เนี่ยเขาจะซุ้มล้อไม่ทรงไม่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็ก เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจากเดิมนะเขาจะมาขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้เปลี่ยนล้อให้ใหม่เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ ก็ยางเนี่ยยางดีเซนติไทนะคะ เป็นยาง all terrain ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ สเปคยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กเนี่ยเลือกใช้เป็นของ Oasis นะคะ สีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีดำต้องบอกว่าเท่สวยแล้วก็โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาด้านบน ด้านบนตรงหลังคาติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีติดกันสาดสี่ชิ้นให้ตรงรุ่นของเขา แล้วก็ฟิล์มเซรามิกคันนี้เนี่ยความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บันหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มือจับจากเดิมเป็นสีดำด้าน ลูกค้า request เป็นดำเงาจัดให้เลยนะคะ ครอบมือจับเป็นสีดำเงา แล้วก็เพิ่มเบ้ากันรอยสีดำเงาให้ด้วยนะคะ กับข้างประตูขอใช้ของวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้บันไดข้างมาจากโรงงานแบบนี้แล้วนะคะ ด้านหลังกระบะก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงาเช่นเดียวกัน แล้วก็ติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะ ใช้เป็นสีเทาเข้ม เขียนคำว่า Ranger แบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระบะท้ายก็ติดเป็นตัว roll bar เหล็ก แขนยาวนะคะของ Outlander ตัวรุ่นนี้จะเป็นทรงปืนยาวนะคะ สวยงามแล้วก็ฮอตฮิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตัว roll bar เหล็กของเขาเนี่ยมีไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยหลังที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ไฟท้าย ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ไฟจะติดเต็มดวงแบบนี้เลยนะ ไฟท้ายเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ พร้อมกับครอบไฟท้ายสีดำเงาเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องมองหลังมาจากโรงงานนะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้เลยนะ คันนี้ก็จะมีตัวครอบฝาท้ายเพิ่มเติมนะคะ เลือกใช้เป็นสีดำด้าน แต่ตัวหนังสืออ่ะใช้เป็นสีดำแบบดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อะคริลิกด้านหลังเขียนคำว่า Ranger ก็สีดำเงาเช่นเดียวกัน ต่อกันด้วยตัวกันชนท้าย ก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกันชนชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ มีไฟถอยตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะ ไฟสีขาว แล้วก็หูลากจูง สีแดงโอเมก้าก็ใช้งานได้จริง ในส่วนของด้านข้างรถมีที่เหยียบขึ้นด้วยนะคะ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะสำหรับตัวรถฟอร์ดนะ ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจการแต่งรถแบบนี้หญิงก็มีโปรโมชั่นชุดแต่งนะ แถมฟรีชุดแต่งก็ได้นะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ หรือจะเลือกเป็นราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ยังไงก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ถ้าชอบชุดแต่งแบบนี้นะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์คุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ